น้ำพริกผัดหมู ใส่กระปุกเก็บไว้กินได้นานค่ะ หอมอร่อย ทำไม่ยาก กินกับไข่ต้ม ปลาทอด หมูเค็ม เนื้อเค็ม ได้หมดเลยค่ะ ผักจัดไปตามชอบค่ะ พริกแห้งแม่บ้านใช้เม็ดใหญ่ ใครชอบเผ็ดก็จะใช้เม็ดเล็กผสมก็ได้นะคะ นำลงคั่วให้สุกหอมดีค่ะ เสร็จแล้วตักขึ้นพักไว้ กระเทียมหอมแดงค่ะ อัตราส่วนตามที่ขึ้นหน้าจอเลยค่ะ คั่วเขาให้สุก หอมดีค่ะ เนี่ยค่ะ ตักขึ้นพักไว้ค่ะ นำพริกที่เราคั่วไว้ลงโขลกในครกค่ะ เนี่ยค่ะ ตำให้ละเอียดค่ะ ละเอียดประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่หอมแดงกระเทียมที่เราคั่วจนหอมดีแล้วนะคะ ใครจะแยกใส่ทีละอย่างแล้วตำทีละอย่างก็จะง่ายขึ้นค่ะ แม่บ้านใส่ทีเดียวเลย ตำยากนิดนึงนะคะ กว่าจะแหลก ใครจะใช้เครื่องปั่นก็ได้นะคะ แม่บ้านว่าตำหอมกว่า อร่อยกว่า กะปิค่ะ 2 ช้อนโต๊ะ ตำค่ะ ตำให้ทุกอย่างเข้ากันดี นี่ค่ะ ค่อยๆตำ เสร็จแล้วตั้งกระทะ ใส่น้ำมันพืชหรือน้ำมันหมูก็ได้นะคะ ใช้ไฟกลางค่อนอ่อน เสร็จแล้วก็ผัด ผัดไปเรื่อยๆ ใจเย็นๆนะคะ ผัดให้เขาหอมดี คนเรื่อยๆ อย่าให้เขาไหม้ เนี่ยค่ะ อาจใช้เวลานิดนึง พอเขาหอมดีแล้วนะคะ เราก็ใส่หมูสับลงไป ผัดค่ะ ผัดหมูสับให้เข้ากับพริกของเรา เนี่ยค่ะ ค่อยๆผัด ใจเย็นๆค่ะ ต้องคอยแซะก้นนะคะ เดี๋ยวเขาจะไหม้ เราก็จะใส่น้ำล้างครกลงไป เพราะว่าเขาแห้ง เราก็ผัด ถ้าแห้งเกินเขาจะไหม้ได้ ใส่น้ำล้างครก ถ้ายังแห้งอีกเราก็ใส่น้ำเปล่าลงไปได้ค่ะ บ้านใส่น้ำลงไปมากสักหน่อยค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะต้องผัดให้เขาแห้ง เรามาปรุงรสค่ะ น้ำมะขามเปียกประมาณ 8 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลมะพร้าว 8 ช้อนโต๊ะ น้ำตาล 4 ช้อนโต๊ะ แม่บ้านอาจจะถ่ายไม่ครบนะคะ ตามอัตราส่วนที่ขึ้นหน้าจอค่ะ เวลาทำเราก็ปรุงแล้วก็ชิมดูตามชอบนะคะ ให้ได้รสเผ็ดเค็มเปรี้ยวหวานค่ะ ใครจะใส่ผงนัวก็ไม่ว่ากันนะคะ นี่ค่ะ แม่บ้านผัดสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ได้แห้งประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ใช้ได้แล้วค่ะ หอมฟุ้งเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ กลืนน้ำลายเลยนะคะ น่ากินสุดๆ ลองชิมดูนะคะ น้ำลายแตก จิ้มกับผักสด หรือใครจะกินกับไข่ต้ม หมูทอด เนื้อเค็ม หมูเค็ม จัดผักตามชอบเลยนะคะ ลองไปทำกันดูค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ เอาไว้พบกันคลิปหน้า เมนูหน้าค่ะ